อะไรจะตีดไก่ไหม
หอย
หอยตัวใหญ่ๆเอาเลยจ้ะ
ถุงละ50 บาทเดี๋ยวเอาถุงหนึ่ง นี่เป็นหอยเชอรี่ เป็นหนังแบบ
หนังแบบ
เอาถุงหนึ่ง
จ้ะ
ก่อนกลับบ้าน ก็ให้ดูบรรยากาศตลาดเล็กๆน้อยๆ มีคนมาเดินตลาดเยอะมาก นี่พ่อค้าไก่หิ้วไก่มา เป็นระวิงนะครับย่างไก่ ย่างนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ทางนครพนมหรือว่าเข้าเขตบึงกาฬหรือว่าทางหนองคายนะครับ มันจะมี ตลาดมิตรภาพไทยลาว เสร็จแล้วก็จะมีชาวบ้านจากฝั่งลาวเนี่ยเขาเอาหอยเชอรี่นะครับเสียบไม้มาย่างขายแบบนี้โอ้ตอนนี้ มีสายชิม
แต่ชอบอันนี้มากกว่า
น้ำลายไหลจุกๆเลย
อร่อย
นี่อันนี้หนังแบบ ถ้าหนังแบบจะเป็นน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
จี่หอย
เป็น
เขาเรียกจี่หอย
สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำ พากินพาเที่ยว ก็วันนี้มาขายของตลาดนะครับ แต่ว่า วันนี้ไปเดินสำรวจไปเจอกับ หอยเชอรี่ครับตัวใหญ่ๆเป้งๆก็เลยนึกถึงหอยย่างนะครับ หอยย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งตอนไปเที่ยวนครพนมครั้งก่อนเนี่ยไป ตอนที่จะไปหนองคาย ก็คือขี่รถผ่าน เขาเรียกอะไรตลาดมิตรภาพไทยลาวนะครับ ซึ่ง วันนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันเสาร์แล้วก็มันจะมี พวกแม่ค้าจากทางฝั่งลาวนะครับ เอาของขึ้นมาขายก็มีหลายอย่าง เสร็จแล้ว ก็ไปเจอหอยครับหอยย่าง ก็ทำคล้ายๆเหมือนปลาหมึกย่างครับ ก็เลย ว่าเดี๋ยวว่าจะไปซื้อหอย แล้วก็มาเสียบไม้ย่างครับ แล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดลองดูว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกัน
อะไรจะตีดไก่ไหม
หอย
หอยตัวใหญ่ๆเอาเลยจ้ะ
ถุงละ50 บาทเดี๋ยวเอาถุงหนึ่ง นี่เป็นหอยเชอรี่
หอยเคอรี่
ตัวนี้ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ตัวละ300
จุกท้องเลยนี่นะ ลดได้10 บาท
เท่าไหร่
อันนี้ลดได้10 บาท
ไม่เอาเอาหอยไก่ไม่เอา
อันนี้50 บาท
<laughs>
ไก่กำลังไข่
เอ้ามันกำลังไข่ทำไมข้ามันมาซะแล้ว
โอ้ยอยากได้ตังค์เนาะ ไม่มีตังค์ถอนแกมีตังค์หน่อยไหมอ่ะ
มา ให้แบงค์ร้อยไม่ยอมทอนอีก
โอ้มันไม่มีจะทอนน่ะเดี๋ยวจะมีอยากทอนจิเลย อยากได้ตังค์เท่าไร
50 บาทพอดีไม่ต้องทอนนะที่เหลือทิป
จ้า ขอบคุณค่ะที่ให้ทิป
ก็ได้วัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้หอยแล้ว ก็ซื้อพริก เอาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเท่าไหร่ยาย
10 20
อัน10 บาทมีไหมเหมือนเยอะเกิน
นี่เนาะ
เอาถุง10 บาทดีกว่า
เดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวรอได้โอ้นี่อันนี้ ผักบ้านๆนะผักปลอดสาร
ปลอดสารยังดีเลย
อันนี้กินกับลาบอร่อย อันนี้ผักอะไรเนี่ยจำไม่ได้อะไรนะเหงือก
หูปลาคอหูปลาซ่อน
อ๋อ โอ้นี่กะเพรา
ปลาคอ
ใบโคตรสวย
จิ้มลาบย่างดีนะเนี่ย ได้เหรอ น้ำย่างดีเด้น้ำมะนาว
อ่ะ ถุงนึงพอดีเหรอ20 บาท เพราะว่าใช้ไม่เยอะ ปกติซื้อพริกถุง20 บาทไปอะ เน่าอยู่ในตู้เย็นบางที
ไม่กินเลย
เน่าทับเทินกันไม่มีเวลาทำ
นั่นแหละ นี่ก็กินในเมิดนะเวลาเดียว
อันนี้ไปทำน้ำจิ้มหอยหรอกเนี่ยน่ะ
พอไหม
พอ ก็หลังจากที่ ซื้อหอยมาเนาะ ก็เลย มองเข้าไปข้างในครับมองเห็น ร้านเขาติดป้าย ขายเนื้อวัวสดแต่ว่าผมมองไปเนี่ยจะเห็นหนังแบบเดี๋ยวเราไปซื้อหนังแบบ ไปกินอีก ก็เดี๋ยวจะซื้อหนังแบบไปยำด้วยครับวันนี้มีทั้งหอยเสียบไม้ย่างแล้วก็หนังแบบครับ ก่อนอื่นเดี๋ยว ไปดูก่อน นี่เป็นหนังแบบ เอาถุงหนึ่ง ครับ นี่วันนี้ได้หนังแบบมาอีกอย่างหนึ่ง สรุปแล้ววันนี้ได้กินทั้งหอยทั้งหนังแบบนะครับ เดี๋ยวกลับไปทำที่บ้านคืนนี้เลย ได้หนังแบบแล้วก็ต้องหาหอมผักชีไปยำ
พี่ชะอมไม่มีใช่ไหมวันเนี้ย
ชะอมไม่มีค่ะวันนี้ เอาถามลูกนี้คะ 25 บาทจ้ะ
เอ้า ตกลงจะขายอะไรกันแน่ ขายขนมปังหรือจะขายผักเนี่ย
ขายทุกอย่างแม่ค้าจำเป็นค่ะ
จำเป็นเลยเหรอ ใช้คำว่าจำเป็นเชียวหรือ
ไม่มี 5 บาทนี่
เอาพริกอันนี้
นี่ไหม
อันนี้ 10 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ 10
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น 20 ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
20 แล้วซาวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก่อนกลับบ้านก็ให้ดูบรรยากาศตลาดเล็กๆน้อยๆ มีคนมาเดินตลาดเยอะมาก
35 บาท
นี่พ่อค้าไก่หิ้วไก่มาเป็นระวิงนะครับ ย่างไก่ ไก่ย่าง
ย่างทีละ 100
ขายเหมือนแจก
10 บาท คนยิ่งจะอยากถ่ายรูป ไม่มีใครมาถ่ายรูปนานแล้วนะ
นี่แหละ จะถ่ายวันนี้แหละ แล้วก็คอยดูด้วยนะ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วนะ ตอนแรกว่าจะกลับไปทำน้ำจิ้ม ก็พอดีซื้อน้ำจิ้ม จิ้มปลาหมึกของพี่หยาม แต่ว่าแกไม่ยอมขายก็มาให้ ก็เอาน้ำจิ้มปลาหมึกร้านนี้ เดี๋ยวไปจิ้มหอย หอยย่าง หอยเสียบไม้ย่าง ตอนแรกว่าจะทำ ไม่ทำแล้วนี่ จัดเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นหนังแบบนะครับที่ซื้อมา เดี๋ยวจะหั่น หั่นแล้วก็ต้ม ต้มให้มันสะอาดอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้หอย เดี๋ยวจะเอาหั่นแล้วก็เสียบไม้นะครับ เสียบไม้เป็นคล้ายๆ เหมือนปลาหมึกย่างอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันจะเป็นหอยย่าง แล้วก็น้ำจิ้มวันนี้ไม่ทำนะครับ เพราะว่าซื้อสำเร็จมา หรือเป็นน้ำจิ้มจิ้มปลาหมึกนะครับ นี่ครับ เพราะว่าประหยัดเวลาตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วครับก็เลย มีเวลาน้อย ก็ตัวนี้ก็อาจจะมาตำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้จิ้มหนังแบบ ด้วยเอาไว้จิ้มตัวนี้ด้วย ก็จะเป็นคนละแบบกับน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นหั่นหนังแบบครับ โอ้ หนังแบบหนาแล้วก็ไม่น่าจะเหนียวนี่ดู เห็นไหม เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เวลาจิ้มกินจะได้ ง่ายๆ เพราะว่าถ้าต้มแล้วมาหั่นมันจะร้อนครับ เราต้องหั่นตอนเย็นตอนที่มันยังไม่ร้อน ก็กะว่าเป็นแบบพอดีคำพอดีคำ หนังแบบนี้ก็จะเป็น หนังของวัวนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาใช้กรรมวิธีทำแบบไหนให้มันฟูขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันอร่อยครับ ตอนแรกว่าจะมายำ ถ้ายำเนี่ยมันก็จะมีเครื่องยำครับมันก็จะยุ่งยากหลายอย่าง ก็เลยกะว่าเดี๋ยวตำน้ำจิ้มจิ้มเอาก็แล้วกัน อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับ ที่เขาแกะตาเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่มากครับ อันไหนที่ใหญ่เดี๋ยวจะตัดครึ่งแล้วก็เสียบไม้เอาไว้ย่างครับ ย่างจิ้มกับน้ำจิ้ม ตัวไหนไม่ใหญ่ก็เสียบไม้เลย วันนี้โอ้มันมีแต่ไม้สั้นเดี๋ยวใช้ไม้สั้นเอา ไม้สั้นแล้วก็เสียบก็ เวลาเสียบย่าง จิ้มน้ำจิ้มมันก็จะคล้ายๆเหมือนกับไอ้ ปลาหมึกย่างนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ทางนครพนมหรือว่าเข้าเขตบึงกาฬหรือว่าทางหนองคายนะครับ มันจะมี ตลาดมิตรภาพไทยลาว เสร็จแล้วก็จะมีชาวบ้านจากฝั่งลาวเนี่ยเขาเอาหอยเชอรี่นะครับเสียบไม้มาย่างขายแบบนี้ ก็เลยนึกถึงบรรยากาศนั้นก็เลย วันนี้ที่ตลาดนัดมันมีหอยตัวใหญ่ ก็เลยจัดมา แต่ว่าเดี๋ยวมาย่างกิน ย้อนบรรยากาศวันๆที่ผ่านมา ก็น้ำจิ้มวันนี้ก็คงอาจจะได้ทำเพิ่มแค่นิดนึง เป็นน้ำจิ้มแบบบ้านๆนะครับ นี่อันไหนตัวไม่ใหญ่มันก็จะเสียบ อันเดียวเลย ตอนนั้นที่ไปกินรู้สึกว่าเขาจะเสียบขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขายไม้ละ5 บาท ก็ถือว่า เขามีความพยายามครับ แต่ว่าหอยอาจจะไม่ได้ลงทุนครับ เพราะว่าหาตามแม่น้ำลำคลอง ก็ ใครดูคลิปผมก็อาจจะเอาเป็นไอเดียนะครับ ไอเดียไปทำ แต่ว่าสูตรน้ำจิ้มนี่ต้องหาเองนะครับ เพราะว่าวันนี้ คิดสูตรน้ำจิ้มให้ไม่ทันครับ
กี่ไม้
ตอนนี้น้ำที่ต้ม ก็เริ่มเดือดเดี๋ยวผมจะต้มหนังแบบไปเลย พอเดือดสักพักเราก็ตักออกมาล้างแล้วก็ ถ้าจะยำเราก็สามารถใส่เครื่องยำแต่วันนี้อาจจะไม่ยำนะก็ทำ น้ำพริกเปรี้ยวจิ้มธรรมดาก็พอ ตอนนี้ก็ย่างหอยอยู่นะครับ ก็จะย่างให้รู้สึกว่ามันมีอาการแห้งๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าหอยก็สุกมาแล้ว แต่อาศัยว่าย่างพอแห้งๆให้มันหอมๆนะครับ ปิ้นทำแม่ปิ้นทำแม่ ตอนนี้ก็ทำน้ำจิ้มเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็บีบมะนาวนะครับ แล้วก็มีใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เพื่อตัดความเค็มของน้ำปลา แล้วตัวนี้ เป็นพริกป่น กับกระเทียมตำนะครับแล้วก็ใส่น้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาลงไปนะครับ แต่ว่าไม่ทำให้มัน เหลวนะให้มันแบบคุกคิกคุกคิก ก็จะไว้จิ้มหนังแบบ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ลูกสาวเป็นคนชิมด้วยนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะชิมหอยก่อนนะลูกเอาชิม น้ำจิ้มอันนี้แล้วก็อันนี้ แต่คิดว่าอันนี้ น่าจะเหมาะกับหนังแบบมากกว่าไปชิมตัวนี้กับตัวนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้ตัวนี้ มีสายชิม
แต่ชอบอันนี้มากกว่า
น้ำลายไหลจุกๆเลย
อืมอร่อย
นี่อันนี้หนังแบบ ถ้าหนังแบบจะเป็นน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
จี่หอย
เป็น
เขาเรียกจี่หอย
เขาเรียกอะไร
จี่หอย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นพริกผงตำกับกระเทียม โอ้เอาแล้วเลอะเทอะเลยเว้ย อันนี้ก็จิ้มกับหนังแบบจะอร่อยมากเพราะว่า ใช้ไอ้ มะขามนะมะขามแทน มะนาว
แซ่บเวอร์
หนังแบบนุ่มมาก แล้วอีกตัวนึงก็น่าจะเข้ากันน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมะนาว ก็อร่อยกันคนละแบบ แต่ว่าหนังแบบนุ่มมาก คือไม่เหนียวเลยอะนุ่ม
ละลายในปาก
ใช่
โอ้หอยแข็ง
หอยมันก็แข็งกว่าปลาหมึกเลยเพราะว่า
แซ่บ
เนื้อมันจะแน่น เนื้อจะแน่นกว่าปลาหมึกย่าง
อ๋อ อันนี้พ่อบอกเข้า
ใช่ ตัวนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อยจนกลืนไม่ลง ฮะ
ฮะ
อร่อยจนกลืนไม่ลงเลย
คือลงตัวว่ามันเหนียว เอ้า
นี่ยังไม่ได้ลอง หอยกับน้ำจิ้มนะเนี่ย เข้ากันทุกอย่างเลย ใครอยากลองทำกินลองได้นะครับ แล้วก็ หนังแบบเนี้ยก็ จะมีขายเป็นบางครั้งบางทีเจาะจงไม่ได้นะครับบางตลาดก็ไม่มีเลย บางตลาดมีมาขายแต่ว่าแข็ง แต่เจ้าเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ยหนังแบบนุ่มครับ แล้วก็
อืม
ชิ้น
น้ำมันอยู่สักไกลเลย
ใหญ่หนา นุ่ม นะ แล้วก็เวลากินก็จะอร่อย เต็มปากเต็มคำ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดู บรรยากาศ การจี่หอย หรือว่าหอยปิ้งนะครับ แล้วก็ มีหนังแบบมาควบด้วย เพราะหนังแบบ ก็เป็นของหากินยากนะครับ บางครั้งก็มีขาย บางครั้งก็ไม่มี ก็ใครเจอก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ ตามตลาดนัด ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรครับ คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยคำว่า
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ